แบงค์พันอะ เฮ้ยหนุ่มนะอย่าอย่าแกล้งพี่เลย
บิดหมดไงไปละช่วงนี้
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มหนุ่มไม่สนิทสนิทอันนี้สนิทกัน
คิดทำไมวอนานจังอะ
เด็กๆเขาเรียกร้องกันหรือเปล่า
คิดวอนานจัด
โมงหนึ่งก็ว่างไอ้นานแล้วนะ
ไอ้เจ้าประกาศรับงานทุกอย่างเลยเด้ เบอร์มึงอ่ะติดต่อมึงเลย สักกระเบือยันเรือรบไปขัดห้องนงห้องน้ำโถส้วมที่อะไรเอาหมด
ผู้อำนวยการกำหมัด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หายตัวถ้ากูไปอยู่เสาร์อาทิตย์นี่เฮี้ยอะไรได้สัตว์ ตีกับดีจีดีโอ้โหไม่เอาแล้วไอ้เฮี้ยเหนื่อยเหนื่อยตีแบบนั้นแล้วไม่เอาแล้ว อยากโดนลุมกระทืบอ่ะ แบบว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอ่ะแบบโดนล้อมบ้านอย่างเงี้ยโดนตำรวจล้อมบ้านอย่างเงี้ย
รับขายยาไหม
ขายยาเหรอ เท่าไหร่อ่ะ
ขายยามันแบ่งไม่เยอะดิ
เออแบ่งไม่เยอะใช่แบ่งไม่เยอะขายยาแบ่งน้อย
อะไรนะครับ
เวลานานด้วยไม่คุ้มแจ็ค
ใช่
อะไรนะครับ ฮัลโหล ครับว่าไง ทำทุกอย่างครับแต่ไม่ฟาร์มครับ
กูจะจ้างอะไรดีวะเนี่ย
อะไรนะ ชาลองเขาจบอะไรครับ หน้าผมเป็นหน้าผมเหมือนแบบศาสตราจารย์ป่ะครับไม่ไม่เนาะ เขาก็ให้ป่ะล่ะให้ให้ก็เอาครับ ช่วยขายเหรอ ก็ผมบอกเลยครับว่าไม่ฟาร์มคุณคุณมีสติป่ะครับเนี่ย ของไปไหนครับ ให้ให้เท่าไหร่ครับ เยอะหรือเปล่าเยอะหรือเปล่า อ๋อสามขอสองหมื่นได้ป่ะสองหมื่นสามหมื่นอ่ะ
แต่แต่แต่มันติดแล้วไงมัน
คุณขึ้นเกาะรอบหนึ่งก็ได้สามหมื่นแล้วอย่ามาโกหกอะไรเลย
เออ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  ได้นะขนของอ่ะ ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยแจ็คลูกค้า
ห้าพัน ห้าพัน
เหี้ยอะไรเหี้ย
ค่าแรงค่าต่ำยังไม่ได้เลย
ผมนั่งเบนซ์นะครับผมนั่งเบนซ์รถแบบค่าน้ำมันเบนซ์ก็พันหนึ่งแล้วครับ
เออไอ้เหี้ยนี่นั่งสี่ด้วยนะสัตว์ยังไม่รวมข้าวที่ต้องกินนะ ไอ้นี่
ผมมีสี่คนนะผมขนให้คุณได้รอบเดียวคุณคุณถึงเลเบลเลยผมขอสองหมื่น สองหมื่น
ไม่การันตีไม่โดนปล้นด้วยแจ็ค
ไม่ได้ห้าพันไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ไม่เป็นไรครับผมผม งั้นเอาค่าค่าอาหารค่าน้ำอะเอามาเป็นสองหมื่นนะครับสี่คนพอดี ใช่ครับ เอามือมืออาชีพอะครับมืออาชีพอะค่าคงค่าคนอะไรเงี้ย นะครับ ได้ไหมล่ะ สองสองคนสองหมื่น ก็คนละหมื่นไง
เออ
นี่ลดให้จากสี่หมื่นนะ สองหมื่นเพื่อนกัน ผมมีทั้งค่าราคามิตรภาพแล้วก็เนี่ยแล้วก็มิตรภาพให้คุณด้วยคุณจะเอาไหม ได้อยู่อยู่เขาอำนวยครับตอนเนี้ย เนี่ยอยู่อยู่ดูตรงที่เขายืนขาย เอ เอฟ เค กันนี่ นะครับ เราเอาไปเราสองหมื่นครับ แค่ขนของไปเลเบลได้สองหมื่น
ใช่เหรอ
ใช่เกาะของเกาะสองชุด
เยี่ยเยอะจัดเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
แต่มันอยู่มันอยู่แถวเนี้ยครับเดี๋ยวมันกำลังวิ่งมา
หลวยหนุ่ม อุ้ย
โอ้ย
ครับพี่
แป๊บนึงเออเนี่ยเดี๋ยวพี่ใช้ขนของก่อนหน่อยมีนิดเดียว
พี่
ได้ครับพี่
เดี๋ยวพี่เอามาให้
ได้ครับ
เออ อย่าบิดนะเว้ย
ได้ครับพี่ไม่บิดครับ
โอเคโอเคเลขอะไรเราอะ
เรื่องอะไรบอกลูกพี่เขาไปหน่อย
เลขเลขแปดสองครับลูกพี่
ห้ามบิดนะพี่ย้ำนะ
ไม่
เรื่องนี้ขอโอเค
ครับพี่ ครับครับครับ
เลขอะไรนะ
แปดสองครับพี่
ห้าสิบอันเลยนะเว้ยกูขึ้นกล่องมาเมื่อกี้เลยนะหนุ่มนะ
เออครับพี่ จ่ายเงินด้วยค่าแรงนะ
เท่าไหร่ไม่ก็คุยไว้แล้วนี่ดีลงานไว้แล้วนี่
ก็สองหมื่นก็สองหมื่นไง
ไหนไอไอฮะเมื่อกี้เองบอกหมื่นเดียวไอหนุ่มเองบิด
สองหมื่น ลดจากสี่หมื่น
โอเคกูพูดอะไรไม่ได้ด้วยไหนขออนุญาตเองเลขอะไรวะหนุ่ม
อันนี้ถามถามลุงแล้วครับ
เอาที่แจ็คเลยแจ็คใส่ที่แจ็คเลย
เลขห้าแปดสองห้าแปดสอง
ห้าแปดสองนะหนุ่มนะ
ครับ
พี่ตีมาขนของเฮ้ยทำงานพี่
คิดไปเลยเลขสามห้าสาม
แจ็คสามห้าสามได้ไหมโอเค
ขอบคุณนะเทโก้ด้วยนะครับ
ไอหนุ่มค่าแรงครบนะเช็คด้วย โอ้แล้ว
ครบครบครบครับครบครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเอาของมาให้เองรออยู่นี่แป๊บ
ได้ครับพี่ครับได้ครับ เออไอ้เหี้ย เหี้ยมันแก๊งไหนวะไอ้สัส
เดี๋ยวถามเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันไปกับเราก็ได้ให้มันยืนหลังคาไปก็ได้ให้มันคุยกับเรา
เออ
ฮัลโหลไอคนต่อไปเลขอะไรเราอะ
เลขสามสามศูนย์ครับ
โอเครอแป๊บนึง
ครับ
เรียกอะไรนะ
สามสามศูนย์ครับ
ไม่พูดดังๆที่พูดอ่ะ
มึง
สามสามศูนย์ครับพี่ครับ
เองอ่ะ โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
พูดพูดอะไรไม่ได้ด้วยเฮียมันเป็นผู้ว่าจ้าง
สามสามศูนย์ ทำงานคุ้มๆหน่อยนะรถคันนี้นั่งได้กี่คันเนี่ยกี่
ครับผม ได้ครับ
คือนั่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งหลังคาไว้แล้ว
คนเนี่ย
พี่นั่งหลังคาได้ครับ
พี่
ฮะ
ได้พี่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 ขึ้นหลังคาได้เลยครับข้างบนมันมีสลิงสายสลิง
ได้ได้ไอ้หนุ่มรอแป๊บเหลือเหลืออีกชุดนึงเอ้ยเอาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มแป๊บนึงนะอย่าบิดนะ นี่แต่ขอจำหน้าไว้ก่อนขอถ่ายรูปไว้ก่อนงั้นอ่ะ
อ่า ครับครับพี่
จำไว้ก่อนเลย
ห้าแปดสองครับพี่
โอเคโอเคหนุ่มรอแป๊บ
ได้ครับพี่ ช่วยถ่ายเราจริงเลยไอ้สัสไอ้เหี้ยมันเก็บของกันที่นี่เหรอไอ้เหี้ย
โคตรโกงอ่ะ
โอกจัดไอ้สัส
อะไรหนุ่มเดี๋ยวเจอกันที่เลเวลนะ
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาดิ
อย่าบิดนะเว้ย
ขึ้นขึ้นมาเดขึ้นมาได้
ขึ้นมาดิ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 
โอเคโอเคมันหมดแล้วของก็
ไม่แล้วแล้วกี้ไปอีกคนหนึ่งยังพี่ตีกระเป๋าเลขอะไร
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถือเองอันเนี้ยเอ้ยไอ้หนุ่มจะล่วงเอาหนุ่มหนุ่ม
ไม่ล่วงไม่ล่วง
ไม่
เอ้
ไม่ล่วง
ล่วง
ยมันล่วงเนี่ยต้องทำท่าอะไรไหมเนี่ย
ไม่ล่วง
ขออนุญาตเต้นนะหนุ่มนะ
ท่าสิบหกท่าสิบหกท่าสิบหกอีโมสิบหก
โอเค โอเคโอเค
สิบหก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 
โอเครู้หนุ่มแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้โดนแล้วมึงจะไปไหนไอ้โดน
ไป
ไอ้โดน
ทำท่านี้แหละทำท่านี้แหละทั้งทาง
เอาว่าไงว่าไงพี่
มึงจะไปไหน
ของก่อของก่อขนของก่ออยู่
ทำท่านี้ไว้
ไปไหนเนี่ย
ทำท่าดิทำท่าเดี๋ยวมันหล่นทำท่าดิ
มึงไปไหนเนี่ย
ทำงานอยู่ขนของก่อนเนี่ย
ทำงานอะไร
มันจะย้ำมันจะย้ำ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 แต่มันหล่นแต่
ทำไว้ทำไว้ทำไว้ทำย้ำย้ำ
เอ้ยเอา
มันหล่น
ย้ำย้ำ
เอา
ลูกพี่โอเค
ย้ำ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 ไว้
ย้ำย้ำแต่มัน
ยับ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 
เอ้ยโอเคโอเคทำอยู่ทำอยู่ไอ้หนุ่ม
หล่น โอเคทำไมแห่แห่ด้วยแห่ด้วย
ย้ำย้ำย้ำ
ฮะ
กินได้
เหมือนหมาเปล่าเนี่ยเราอะ
เราทำไว้ทำไว้
เอาไว้เดี๋ยวมันหล่น
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มขับดีๆกูเสี่ยวนะเนี่ย
ทำไว้ทำไว้
เฮ้ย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 มันจะล่วงหนุ่มมันจะล่วงจอดก่อนจอดก่อนขอขอตั้งท่าใหม่ขอตั้งท่าใหม่
ตั้งอยู่ตรงกลางนี่อยู่ตรงกลางนี่
โอ้โหคุ้มไหมเนี่ยสองหมื่นกู
ตรงกลาง
มามาโอเคโอเคไป
ไปไป
มันหล่นเดี๋ยวมันหล่นโอเคโอเคสวยสวยสวย
ไปไป เขาเรียกค่าอาหารไม่ย่อยเว้ยแบบเนี้ย
ทำไว้ทำไว้ทำไว้
ทำไมมันถึงไม่ย่อยอ่ะทำไมถึงไม่ย่อยอ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวลองจับจับดีๆนะระวังตกนะ
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มหนุ่มแป๊บนึงมีอาหารไหมกูจะตายว่ะมีมีอาหารไหม
จะมีวะ
แบบหิวด้วยช่วงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเลขเออเจ็ดสามสามเว้ย เฮ้ยเฮ้ยจะล่วงหนุ่มโอเคแป๊บนึงขอกินอาหารแป๊บนึง โอเคมาม่าพี่มีเว้ยแต่ยังไม่ได้ต้ม แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยโอ้ยใจเย็นๆนี่เราอะคนขับไอ้หนุ่มใจร้อนเนี่ย โอเคไปไปเลยเซิร์ฟรีแล้วเร็วๆของเกาะจะได้ขนเว้ย
เซิร์ฟรีเหี้ยอะไรชั่วโมงกว่าไอ้สัส
ทำไว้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 อย่าหยุดอย่าหยุด
ทำอยู่ไม่หยุดไม่หยุดไม่มีหยุดหนุ่ม
ไม่หล่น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 ชัวร์
สวยแน่นะ อย่าอย่าเหินนะเว้ย แล้วเองสี่คนนี่ไม่มีงานทำเหรอวะหนุ่ม
อ่าเป็นแบบ
หืม
เพิ่งเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยกูจะล่วงหนุ่มกูจะล่วงแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกแบบอันนี้มัน แบบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเองเองเต้นตามจังหวะได้ได้เองเต้นตามจังหวะก็ได้เดี๋ยวเปิดเพลง
ไปไปเนี่ยนะโอเค แบบทำหัวพุดโผล่ได้ไหมหนุ่ม เองก็ตลกดีที่ว่าเนี่ยฮะอยู่แก๊งอะไรอ่ะเราสี่คนอ่ะฮะ
ไม่มีครับไม่มี
โอเคอยู่ไดมอนด์เฮดป่ะแก๊งดังนะแก๊งนะ
อ๋อพี่พี่อยู่ไกลประเทศเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่แก๊งที่เก่งที่สุดในประเทศนี้ละมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่เว้ยจำไว้
อู้ โอ้
ไอ้หนุ่มขับดีๆนะคนขับนะ ถ้าพี่ล่วงอ่ะพี่เจ็บนี่สองหมื่นขออนุญาตรีบคืนสักห้าพันนะเว้ย
ผมมีเพลงให้พี่เต้นด้วยพี่พี่เต้นก็พี่ได้ไม่หล่น
ได้ได้เอ้ยหนุ่มกูจะล่นหนุ่มกูจะล่น
เต้นดีกว่าเต้นดีกว่าพี่เดี๋ยวเปิดเพลงให้
วันนี้มันจะถึง
แดด้วยนะครับ
เปิดเพลงให้ ไอพี่เต้นดีกว่าพี่เต้นดีกว่ามันจะได้ไปไวกว่า
ได้ได้ได้
เต้นยืนเต้นเลยยืนเต้นเลยพี่เซิร์ฟ
อ๋อเพลงนี้กูเคยฟังหนุ่มมันจะแบบเต็ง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 
พี่ทำพี่ทำจังหวะด้วยนะ
ได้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 
พี่เฮิร์บด้วยพี่เฮิร์บด้วยพี่เฮิร์บ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใส่อารมณ์ไปดิพี่ใส่อารมณ์ไปดิ
เอ๊ะหนุ่มมันใส่อารมณ์ไม่ได้หนุ่มต้องกูใส่อารมณ์กูล่วงเว้ย
พี่เต้นดิพี่เต้นดิพี่ก็เต้น
พี่เต้นดิ
มันเต้นมันล่วงเว้ยเดี๋ยวขออนุญาตเต้นนะขออนุญาตแบบใส่ตามจังหวะเลยนะ
อ่า
เอ๊ะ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 
มามามา
เยอะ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  เอ๊ะเปิ้ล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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะมามามา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะมา
เอ๊ะ
มาเอ๊ะมามาเอ๊ะมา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 ทับปะ
เอ๊ะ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  เฮ้ย
มันหล่นมันหล่น
ทิ้งแม่งไหม
ห้าพันโอ้ยไปได้ไปได้พามัน ว่าท่าเดิมดีกว่าหนุ่มมันจะไม่ล่วงอีโมอะไรนะ
สิบหกสิบหกสิบหก
มันจะกดตังค์เฉยอ่ะ
อะ
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เอ๊ะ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 
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้เดี๋ยวนะ
ไอ้หนุ่มจะเออ
ไม่มึงว่าถ้าบิดในประเทศจะเป็นไงวะไอ้เต๋
ได้นะครับ
ขับดีๆหน่อยดิวะ เฮ้ยเอาเฮ้ยยังไม่ขึ้นเลย
ตาเลยอ่ะผมบอกให้
ยังมีคนอ่ะ
ฮะ
พี่มีคนอ่ะ
มีเยอะอยู่สนใจเข้าไหมล่ะเราอ่ะ
เข้าต้องทำไงบ้างอะครับ
แนะนำตัวกับพี่เดี๋ยวพี่เอาเข้าให้
เฮ้ยพี่เส้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
พี่รุ่นใหญ่รุ่นโตเหรอ
เติมน้ำมันกันนะปิดเพลงปิดเพลงไหม
พี่เป็นอะไรในแก๊งอะพี่ประธานเหรอ
รุ่นใหญ่อ่ะง่าย
ได้ข่าวว่าหัวหัวหน้าแก๊งโดนใบป่ะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มเองพูดอะไรนะ เดี๋ยวรอวันที่หัวหน้าพี่กลับมาเว้ยบอกเลย เองรู้จักแวร์วูฟปะหมาป่ารอวันหอนอ่ะ
นี่หมาวัดป่ะนี่
เฮ้ยเฮ้ยหมาป่าเว้ย
กี่เรือนป่ะครับอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเองแรงไปแรงไปหนุ่ม
มาหน้าเซเว่นป่ะครับ
โดนเนี่ยแรงไป
หมารอแอร์วะ
เฮ้ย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  ไอ้หนุ่มเองอย่าพูดดิวะ หัวหน้าพี่เสียใจนะเว้ยถ้าเขาได้ยินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยคนขับคนขับเฮ้ยดีๆเฮ้ยดีๆเฮ้ย
เคย เคยไปอยู่แล้วดิโดนบิดกล่องจูนอ่ะไม่อยากอยู่ละ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นไว้หนุ่ม
แก๊งนักบิดอะเขาว่า
แก๊งพี่ ก็อ้าวไม่สนิทบิดหมดไม่สนิทบิดอีกไงครับ
เออเออเออ
มามา
อุตส่าห์ไปช่วยแล้วยังบิดกล่องจูนอีกเออ
โอ้โหโอ้โหไอ้หนุ่มอย่าว่าแก๊งพี่นะแก๊งพี่นี่มีชื่อเสียงเรียงนาม
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ donate ขอบคุณสำหรับ
มาไอ้ นะ
donate นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาของกรอบไปเก็บเพื่อเองเราอยู่ในแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันบอกว่าถ้าไม่สนิทบิดหมดถ้าเราบิดมันเป็นไงไปอะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นหนุ่มไอ้หนุ่มหนุ่มอย่าหนุ่ม
เออเออก็จริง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 
นะกูขอแล้วเว้ยนะอย่าอย่าโอ้โหเงินเป็นแสนเลยนั่นเนี่ยนี่ถึงแบงค์พันอะ
แจ็คว่าไงวะแจ็ค
เฮ้ยหนุ่มนะอย่าอย่าแกล้งพี่เลย
ก็ไม่สนิทบิดหมดไงไปละช่วงนี้เจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มหนุ่มไม่สนิท
เจอกัน
เออเดี๋ยวกัน
สนิทอันนี้สนิทก็ได้ ถือว่าพี่ขอนะเว้ยนะขอร้องแบบยกไอ้นี่ว่า เฮ้ยอย่าเลยพี่ขอนะ ไอ้หนุ่มเว้ย
เออได้ได้เดี๋ยวไปเก็บใส่ตู้เอาไปเก็บ
ไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเลย
โอเคโอเคโอเคอย่าเดี๋ยวพวกเองก็หนีพี่ไปอีก
ใส่ตู้เลย
ก็เราอยู่นี่
อ่ะ
ไม่หนี
ไง
ไม่เอางี้งั้นเดินมากับพี่คนนึง มามามาเดินมาเลย
ผมเป็นเป็นทีมอะผมเป็นทีมอะต้องอยู่ตรงนี้
เดินไปเลย เออพวกผมไปทีมาเดี๋ยว
งั้นเดินมาสี่คนเลยก็ได้มา
เออ
เดี๋ยวเรานี่ครับพี่เดี๋ยวรถหายครับรถแพง
อืมหนุ่มรถแพงจริงหรือเปล่า
ใช่รถแพงก็ดิ แพงเบนซ์นะ
ดูดิมีใครมีขับป่ะล่ะในเนี้ย
เออ
เองจะบิดเองจะบิดพี่อะดิ
ไม่ได้บีด
ดี
ยี่สิบกว่าล้านเลยนะ
กลัวแต่จะโดนบิด ไม่ยี่สิบกว่าล้านไม่เป็นไรเว้ยหนุ่มแต่ของเกาะกูเนี่ยมันแพงนะเว้ยหนุ่มชุดละต้องหลายบาทนะเนี่ย
เออก็เดินเข้าไปเก็บดีมันไม่หนีหรอก
นะอย่านะ
เออ
ดูอยู่นะ
เออไม่หนีจริง
อันแน่หนุ่ม
เจ้าไม่ขยับเหี้ย
อังเลย
ยังไม่ทำอีก
อะไรเลยท่าน
ใช้อะไรใช้สเต็ปหมาหยอกไก่ปะเนี่ย
วิ่งเข้าไปเดี๋ยววิ่งเข้าไป
ไม่มี
เร็วๆเหอะเร็วๆเหอะเดี๋ยวจะบิดแล้วทางนั้นอ่ะถ้าช้าอย่างเงี้ย
ออกมาแล้วนี่
เอาไงเดี๋ยวแจ็ค
ลงไปเก็บใส่ตู้เลยเอาไปเก็บใส่ตู้เลยในตัว
เอาไงเดี๋ยวบิดแบ็กไหม
ไอ้นี่หันหลังนะไอ้นี่หันหลังนะเมื่อกี้
ไปดูตอนตาเตอร์แก๊งนี่ไง
ไม่ก็รอก็เถอะ
จะเปิดประตูแล้วนี่ โอ้ยหนุ่มนะถือจะเดี๋ยวจะขอ
เร็วๆป่านนี้ถึงตู้ได้เก็บของ
เออวันนี้ถึงตู้
เออ
แล้ว
แล้ว
ไม่กลัวของหายด้วยอ่ะ
โอ้ถ้าไปกูไปนานแล้วแต่มันวิ่งไปด้านหลังนู่นแล้ว
เออ
อย่าได้ไหมล่ะหนุ่มขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมล่ะเอางั้นอ่ะแบบ
ไอ้เสือใครเบิร์มาดิ
ได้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 
ประกันไว้ก่อน เอ้ยมีอยู่นี่ไอคนที่จ้างมาเนี่ย อ่าได้มีเบอร์นะหนุ่มนะบอกเลยตามตัวสบายนะอย่างเงี้ย เอาแป๊บนึงนะอย่าหนีนะ
เออลูกพี่ไปเก็บเบอร์ลูกพี่ไปเก็บเบอร์ตอนเนี้ย
อืมไอหนุ่มไอเนี่ยไอที่สะพายหมูเอามามากับพี่ดีกว่าหนุ่มพี่กลัวจริงๆนะนะ
เออ มันมันมันเป็นทีมมันเป็นทีมมันแบกมันแบกด้วยกันหมดสามคน
ไม่ก็มาด้วยกันสี่คนเลยไงเองพี่จ้างเองมาต้องสองหมื่นนะเว้ยหนุ่ม เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
พี่ พี่เดินไปเถอะพี่พี่ให้ผมบิดพี่ตอนนี้หรือว่าพี่จะเดินไปเก็บแล้วมาเอาของ
โอ้ โอ้ โอเคเดินเก็บแล้วมาเอาของเองอย่าหนีพี่เลยถือว่าพี่ขอนะหนุ่มนะ
ครับ
เออ
เงินจำนวนนี้เนี่ยพี่แบบต่อชีวิตได้หลายวันเลยนะเว้ย
เออแม่งแต่ถ้ายายนั่นแหละ ไม่เก็บสักที โอ้โห
เฮ้ยเอาไง ฮัลโหล
อยู่ในตัวลุงใช่ไหมถ้ามันอยู่แล้วก็เอาไปเก็บตู้ดิเอาไปเก็บใน
ใช่อยู่โหวตกูโหวต
สวัสดีค้าบ
ตู้
กูโหวต
ลุงมานานยังค้า
โหวตอะไร
จะ วิ่งไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ถึงตู้สักที
กูโหวต
วิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาอีก
เองเองอย่าขึ้นรถดิเองอย่าเปิดประตูรถดิ
นี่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 ฟังฟังถ้ากูจะไปกูไปแบบไปนานแล้ว
เออไปได้แล้ว
ไม่มาอย่างนี้แล้วเร็วๆจะไป
โอ้
เออ
เก็บเร็วๆมันช้าแล้วเสียเดี๋ยวคิดตังค์เพิ่มด้วย
ไม่ โอ้โหหนุ่มเอ้ย
เดี๋ยวคิดตังค์เพิ่มด้วยถ้าช้ากว่านี้เร็วๆ
กูโหวตบิดหนึ่งเพราะมันเคยบิดคนอื่นมาเยอะ ใครโหวตไหม
ปิดสอง
ผมผมที่สอง
บิด <laughs> อย่าให้เราบิดสามเลยนะ
เนี่ย เก็บบ้านเป็ดเก็บบ้านก็ได้เนี่ย
เราเดินวงการสายบิดแล้วล่ะ
คือตอนนี้มันต้องเอาไว้ก่อนอะ
แล้วหลังจากหลังจากนี้ก็จะไม่มีใครจ้างเราอีกแล้ว
ไม่เดี๋ยวค่อยคืนไปก็ได้ซื้อเรื่องมันไว้ก่อนดูดิว่ามันจะทำไงกับเราเว้ยกูอยากรู้ โอเคป่ะค่อยคืนมันตอนมันมาหาเรา
ใช่แล้ว
ดูดิว่าจะทำไงซื้อเรื่องมันไว้ก่อน สังคมมันบีบไอ้เหี้ย
เออก็มันบีบมันเราอยู่กับสี่โตวะลุง มันก็ต้องเอาไปก่อนนะกำขี้ดีกว่ากำตดอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ลุงอย่าไปหาเรื่องมันตืด
ตูดตูดลุง
แจ็คเรามาคุยดิ ไอ้หนุ่มสี่โตบิดของพี่ทำไมหนุ่ม
<laughs> สมโชยสมโชย
ไม่คะไม่เป็นไร
พันหนึ่งก็พันหนึ่งพัน
ได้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 
เอาหมดเอาหมดชั่วโมงนี้เอาหมด
เอาหมดชั่วโมงนี้เอาหมดพันหนึ่งก็มีค่าไอ้เหี้ย ไอ้วันจันทร์กูหยุดนะกูบอกไว้ก่อนไอ้แจ็คฝากที่เหลือด้วย
<laughs>
ฝากรับตีแทนด้วย กูกับไอ้เซิร์กน่าจะหยุดเหลือสองจุลเทพได้อยู่
สองเวียนสามสิบได้อยู่
ผมหยุดเสียหลักหมดอะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยเราก็รวยนะจริงๆอ่ะมันมีเยอะอ่ะปัญหาเราไม่ค่อยเจอหรอกเว้ยเราตัวคนเดียวอ่ะเราทำงานโคตรสบายเลยไอ้สัตว์
ใช่
คนน้อยๆเล่นผิวกว่าเนาะลุงเนาะผมว่า
ผิวผิวจัดไอ้เหี้ย
มันผิวจัดอะ
<laughs> เป็นโพลวิทสมโชยสมโชย
<laughs> ไม่กูอยากรู้ดิ อยากรู้ว่าไดมอนด์เฮดอ่ะมันจะน่ากลัวอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
เออเออ
จะได้รู้กันว่าแบบเป็นยังไงค่อยคืนมาทีหลัง
แล้วตั้มคุมอยู่ตอนนั้น
เออกูอยากรู้ไอ้ตั้มมันจะเป็นยังไงเวลาเจอไอ้ตีอ่ะ
อุ้ยวันนี้มันมันแบบอู้วันนี้ผมไปดูมันประชุมกันโคตรเยอะลุง
ใช่เหรอ
เออผมขับผ่านมันประชุมกันหลังกาลาดอะประมาณยี่สิบบวกบวกสามสิบอะ
เหี้ย
เยอะเยอะมาก ไอ้ตั้มกลับมานำทัพแล้ว
แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะไดมอนด์เฮดอ่ะเล่นด้วยสนุกเว้ยกูบอกเลย เล่นด้วยโคตรสนุกอ่ะ
สนุก เห็นด้วย
พวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna